ฉีดเอาแบบหันด้านหลังไม่รู้ว่าฉีดหรือยัง
ไม่รู้ไม่เห็นเลยค่ะอันนี้ค่ะ
โอ้เดี๋ยว
ไม่พี่ไทยนั่งคุยกับหนูนั่งคุยกับหนู
นั่งคุยกันไป
มานั่งคุยกับหนูเร็ว
ดูสิ จะคุยอะไรกันดี นะเดี๋ยวมา
พี่ไทยต้องหันหน้าทางนี้
โอ้โห
ถลก
กล้าม
ถลกขึ้นไปถึงขนาดนั้นเลยครับ
โอ้โหเนื้อเนียน
เดี๋ยวให้ถ้าเกิดผมบอกให้ฉีดแล้วค่อยฉีดนะ
ได้ครับผม
ได้ครับ
อย่าฉีดก่อนนะฉีดก่อนผมก็โดดเลยนะ
ไม่กระโดด
ไม่กระโดดหรอกชก
เอามืออยู่นิ่งๆด้วยห้ามเอามือไปจับเขา
คือถ้ากระโดดก็จะโดนสองทีครับ เอาทีเดียว
เดี๋ยวถ้าเกิดผมพร้อมเมื่อไหร่นะบอกหมอฉีดแต่ถ้าผมยังไม่บอกหมอฉีดผมก็ ไปเลยนะ
พี่ไทยห้ามเอามือไป
ขยับแล้วเดี๋ยวมันยิ่งไปกันใหญ่
ไม่ได้ขยับ
เดี๋ยวเช็ดแอลกอฮอล์รอครับ
เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนต้องเช็ดแอลกอฮอล์
ไทยอย่ามองดิไทยอย่ามอง
เย็นปกติดีกว่าค่ะ
ไทยอย่ามอง
พี่ไทยนั่งพิง
โทษครับ นั่งคุยกับผมดีกว่างั้น
เช็ดแอลกอฮอล์นะอย่าแอบเอาเข็มมาปักนะ
เช็ดแอลกอฮอล์
โอ้โหต่อรองจังเลยนะ
ต้องให้พร้อมกัน
ใช่
เฮ้ยนี่หมอนั่งอยู่นี่แล้ว
50 กว่าปีผมไม่ได้ฉีดอย่างนี้เลยนะ
ดีแล้ว
งั้นผมเช็ดแอลกอฮอล์นะครับ
เช็ดแอลกอฮอล์เฉย
ถ้าพร้อมแล้วบอก
ครับผมพูดบอกว่าผมพร้อมแล้วหมอให้ฉีดนะ
ครับผมเช็ด
เช็ด
เช็ด
แอลกอฮอล์เฉย
ได้ทำ PR
โอ้ยระแวงขนาดนี้
ประชาสัมพันธ์เชิญชวนหน่อยเร็ว
ฮะ
เชิญชวนนิดนึง
ชวนอะไร
ให้มาฉีด
เดี๋ยวสิหันตรงนี้ก่อน
รอพร้อมครับ
เดี๋ยวให้ผมพร้อมนะ
ทำ PR ก่อนพูดเลยเดี๋ยวบอกขนาดผมยังไม่กล้าผมยังฉีดเลย
ผมไม่ได้ฉีดยามาประมาณ53 ปี
แล้วนี่อัดได้เลย
นะ
ครับ
ทีเนี้ยไอคนที่เคย อะไร เห็นมา
แอลกอฮอล์เมื่อกี้มันแห้งไป
เห็นมาก็มือเลย
พี่ไทย
คนที่ไม่กลัวเข็มอะผมคิดว่าเขาสบาย
ครับ
ไอคนที่มันกลัวเข็มนี่โอ้โหมันลำบากมากใครไม่เป็นไม่รู้หรอก ใช่ไหม
ครับ
แต่เนี้ยดูดิมาดูรอบๆถ่ายรอบๆ
กำลังใจเพียบขนาดนี้
นะ
เอาเลยไหม
เดี๋ยวใจเย็น
พร้อมยัง
พี่ไทยห้ามกระตุกเพราะว่าถ้าพี่ไทยกระตุกมันจะเจ็บ
ไม่ได้
พี่ไทยต้องอยู่นิ่ง
นี่กำลังใจรอบด้าน
เราตั้งใจแบบกะนี่แหละ1 นาทีเนี่ยเราเต็มที่แล้วเราพร้อมแล้วเต็มที่เลยเอา1 นาทีเนี่ย
ๆพี่ไทยไม่ต้องเกรงกล้ามเนื้อ
หายใจเข้ากั้นไว้
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
มีอะไรเหนียว
พร้อมบอกเลย
พ่ออะไรเหนียวเปล่า
พร้อมบอกเลยคุณไทย
ไม่ต้องแบ่งกล้ามนะ
อันเนี้ยฉีดเพื่อคุณแม่ เนาะเราฉีดเพื่อคุณแม่
ปลอดภัยไหมปัง
จะเป็นลม
ไม่เป็นลม
เอานี่ไหมแอมโมเนียไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
แอมโมเนียไหมพี่ไทย
พร้อมไหมอ่ะ
พร้อม
พร้อม
ไม่ตัวผมเลยพร้อม
เย็นๆนะคะเย็นๆ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ใจหายแวบ
หรือยังไงมันก็ต้องโดนฉีดเท่ากันนะเข็มเดียว
เข็มเล็กมากครับ
เล็กมากไม่รู้สึกเลย
พี่ไทยจริง
คุยน้องพูดเอา
อ้าวพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
พร้อมนะครับขนาดนี้พี่ไทยพร้อม
นะครับ
พี่ไทยพร้อมแล้วโอเคนะพี่
ไม่เจ็บเลยเห็นไหมแป๊บเดียวรู้สึกไม่รู้สึกเลยพี่ไทย พี่ไทยไม่รู้สึกแป๊บเดียวเองเก่งมากเลย
เอาออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับ
เจ็บไหม
ความรู้สึกเป็นไงครับผม
เห็นไหม
ไม่เจ็บครับ
อ้าว
ความรู้สึกเป็นไงติดพลาสเตอร์
ร้องคุย
พลาสเตอร์ติดพลาสเตอร์
ฮะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
มันเหมือนกับเข็มแทรกเข้าไปในเนื้อแต่มันไม่เจ็บเหมือนที่เราคิดไว้อะ
เพราะฉะนั้นต้องเชิญชวน
มาฉีดกันเถอะ
สำหรับคนที่กลัวเข็ม